เพราะเธอคือเพื่อนคู่คิด คู่ธุรกิจ คนไทย ช่วยคิดและช่วยมอบแรงใจ ให้ทุกทุกก้าวไม่มีท้อ เพื่อนคู่คิด
หมดกังวลเรื่องกลิ่นเหม็นอับที่อยู่ในบ้านหรือในรถยนต์ได้เลยค่ะ เพราะวันนี้เรากำลังจะมีนวัตกรรมใหม่ที่สามารถกำจัดกลิ่นได้จากต้นตอของปัญหาเลยล่ะค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เมื่อทราบที่มาว่าปัญหากลิ่นอับนั้นเกิดจากการสะสมของเชื้อแบคทีเรีย ผู้แทนธุรกิจรายนี้จึงได้นำงานวิจัยมาต่อยอด เป็นผลิตภัณฑ์ที่รวมคุณสมบัติการดับกลิ่นและกำจัดเชื้อโรคไว้ในขวดเดียวกันค่ะ
ก็คือมันมีแต่สินค้าต่างประเทศซึ่งราคาสูงในเมื่อคนไทยคิดได้เนี่ยเอ๊ะทำไมเราไม่ทำขาย ในเมืองไทยซึ่งราคาของเราได้เปรียบกว่าก็คือราคาต่ำกว่าและผลิตโดยคนไทยเม็ดเงินก็จะหมุนอยู่ในประเทศไทยก็เลยคิดว่าต้องทำตัวนี้แหละเป็นสินค้าขึ้นมาให้ได้
ภาพรวมของธุรกิจประเภทผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดและกำจัดกลิ่นในครัวเรือน นับว่ามีแนวโน้มเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ ซึ่งคาดว่ามูลค่ารวมของธุรกิจนี้มีจำนวนสูงถึง 1,186 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ
ในสเปรย์ดับกลิ่นอื่นๆเนี่ยมันใช้กลิ่นเนี่ยไปกลบกลิ่นนั้นแต่ของเราเนี่ยเอา Silver Nano เนี่ยไปฆ่าเชื้อโรคที่มันเป็นต้นเหตุของกลิ่นฉะนั้นกลิ่นมันจะหายไปอย่างถาวร
งานวิจัยซิลเวอร์นาโนคือส่วนประกอบสำคัญของผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้ โดยจะแตกต่างจากสเปรย์ทั่วไปที่ใช้น้ำหอมในการดับกลิ่น แต่สำหรับซิลเวอร์นาโนนั้นจะเข้าไปยับยั้งเชื้อแบคทีเรียได้โดยตรงเลยล่ะค่ะ
ในเมื่อสินค้าเราเนี่ยไม่มีกลิ่นเลยถ้าฉีดไปแล้วกลิ่นหายแสดงว่าฆ่าเชื้อโรคได้จริงๆดีกว่าที่จะไปโกหกเขาโดยใช้กลิ่นไปดับเราเอาตรงนี้แหละเป็นหัวใจหลักๆขายความจริงใจของสินค้าเลย
ถ้าหากใครกังวลเรื่องความปลอดภัยแล้วก็หายห่วงได้เลยค่ะ เพราะจะมีการตรวจคุณภาพสินค้าทุกชิ้นก่อนถึงมือผู้บริโภค เราจึงมั่นใจได้ว่าสเปรย์นั้นจะไม่เข้าไปทำลายโพรงจมูกและผิวหนังอย่างแน่นอนค่ะ
ชีวิตคนเรามันสั้นนะใช่ไหมถ้าอยากทำอะไร ทำเลยแล้วก็ไม่ต้องกลัวแต่ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเนี่ยจะไม่มีทางสำเร็จเลยชีวิตหนึ่งเกิดมาต้องกล้าที่จะแข่ง
นี่คืออีกหนึ่งนวัตกรรมฝีมือคนไทยที่น่าภาคภูมิใจ ซึ่งสามารถต่อยอดงานวิจัยสู่ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพชีวิตที่ดีขึ้น คุณผู้ชมคะบนโลกธุรกิจยังมีพื้นที่ว่างสำหรับความคิดที่ดีเสมอ ไม่แน่นะคะ ผู้แทนธุรกิจคนต่อไปอาจจะเป็นคุณก็ได้ค่ะสำหรับข้อมูลดีๆแบบนี้เข้ามาอ่านเพิ่มเติมได้ที่ www.bangkokbank.com/เพื่อนคู่คิด สำหรับวันนี้พลอยต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ทุกทุกก้าวไม่มีท้อ เพื่อนคู่คิด